เกณฑ์ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะตัดสินว่าใครอ้วนหรือไม่อ้วนนั้น บางมาตรฐานก็ใช้ได้กับคนบางคนเท่านั้น เพราะคนเรามีโครงสร้างมีสัดส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อเปอร์เซ็นต์ไขมันที่แตกต่างกัน เราจึงไม่สามารถใช้เกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งตัดสินคนทั้งโลกที่มีมากกว่า หกพัน ล้านคนได้ เกณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดที่ใช้ในการตัดสินว่าเราอ้วนหรือเปล่า เราควรจะลดน้ำหนักเท่าไหร่ จึงต้องใช้หลายเกณฑ์เข้ามาพิจารณาพร้อมๆกัน นั่นคือใช้ทั้งค่า บี เอ็ม ไอ เปอร์เซ็นต์ไขมัน และความพึงพอใจของตัวเราเอง เช่นหากเราเป็นผู้หญิงที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสี่ กิโลกรัม มีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่พอใจกับรูปร่างที่เป็นอยู่ อยากลดลงอีกก็ไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสม เราต้องพิจารณาความเป็นจริงว่าน้ำหนักของเราต่ำกว่ามาตรฐาน เพราะค่า บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า สิบแปด ภูมิต้านทานโรคของเราจะน้อย เราจะป่วยง่าย และเปอร์เซ็นต์ไขมันของเราก็มีไม่มาก เราก็จะลดไขมันได้ไม่มาก เราก็จะลดน้ำหนักได้อีกไม่มาก เราจึงควรออกกำลังกายเพื่อสร้างโปรตีนและกล้ามเนื้อให้มากขึ้น ในแบบที่ช่วยกระชับกล้ามเนื้อไม่ใช่ให้เป็นมัดๆ เราจะต้องได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม กิโลกรัม โดยที่สัดส่วนและรูปร่างของเราจะลดลง เราก็จะได้ทั้งน้ำหนักที่อยู่ในมาตรฐานและรูปร่างที่เราพึงพอใจ ส่วนในกรณีที่เราเป็นผู้หญิงที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม มีเปอร์เซ็นต์ไขมัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าเราพึงพอใจในรูปร่างของตนเองนั้น หากเรายึดตามหลักจิตวิทยาก็ถือว่าถูกต้อง เพราะจะทำให้เราไม่สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่ถูกตามหลักเกณฑ์ทางการแพทย์ เพราะทั้งน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์ไขมันเกินมาตรฐาน จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆได้มากมาย จึงควรลดน้ำหนักและลดไขมันโดยด่วนที่สุด โดยที่ยังรักษาความมั่นใจในตัวเองไว้เหมือนเดิม